ค่ะกุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-453-9224 หรือ Line ID เบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่นะคะสำหรับพูนเสมอสาขาระยองนะคะ เป็นรถรุ่น L4708 SP นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถขนาด 4 สูบนะคะ 2 เพลา ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ระบบเกียร์นะคะจะเป็นระบบ Synchro Shuttle เกียร์แล้วเป็นเกียร์ระบบใหม่นะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามารีวิวรถนะคะ รถสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายนะคะ ใบดันผานบุกเบิกนะคะ ราคาไม่ถึง 400,000 นะคะ 399,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาไม่แพงเลยนะคะ ตัวนี้เรามีการทำสีใบดันคานล่างเรียบร้อยแล้วนะคะทำสีปรับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เราเริ่มมาดูที่สีตัวรถนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนซีลล้อหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวยางนะคะอยู่ที่ประมาณ 85% นะคะสำหรับยางหน้าเป็นยางติดคู่ตัวรถมานะคะ ดันลอปนะคะ สีสันของตัวล้อกระทะนะคะ สีใบดันคันล่างสวยเลยนะคะ เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ แล้วก็มาดูที่นั่งผู้โดยสารนะคะสำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ตัวหลังคานะคะ หลังคาเป็นหลังคาเดิมนะคะ ไม่แตกไม่หักไม่ผุไม่พังนะคะ หลังคาของคูโบต้าเลยนะคะ ซุ้มล้อกระทะนะคะ ทำสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวยางนะคะอยู่ยางเป็นยางเดิมติดตัวรถมานะคะของโอตานินะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ อยู่ที่ 90% ขึ้นเลยนะคะ มาดูที่ตัวล้อกระทะนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ราคานี้ดีมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 ใบดันฐานบุกเบิกนะคะ ตัวท้ายนะคะ ตัวเพาวิดีโอนะคะ นี่ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตัว หางยกนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะตัวแขนยกปรับได้กับปรับไม่ได้นะคะ ไม่มีรอยดามนะคะ ดูได้เลยนะคะไม่มีรอยดามนะคะ ไฟท้ายทั้งสองด้านนะคะรถคันนี้นะคะถ้าลูกค้าก่อนส่งนะคะเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศกรองโซล่ากรองทุกกรองนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องส่วนน้ำมันไฮดรอลิกใช้เติมนะคะเป็นเช็คระดับของเหลวไปนะคะยางสวยทั้งสองด้านเลยนะคะดูได้เลยนะคะยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะสีสันสวยงามนะคะสติกเกอร์ใหม่นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะราคาไม่แพงเลยนะคะลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะคือคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับตัว L4708 ไปพร้อมกับอุปกรณ์2ชิ้นนะคะไปดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถขนาด4สูบนะคะ2เพลา แล้วก็เป็นเกียร์ระบบใหม่แล้วนะคะสำหรับรถรุ่น L47 คันนี้นะคะปี 54 ราคาเบาๆไม่แพงเลยนะคะ ก็สนใจกำลังมองหาอยู่เชิญเข้ามาทดสอบระบบได้ที่ร้านเลยนะคะหรือว่าจะซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 063-453-9224 นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ